บรกนี้อยากให้คุณผู้ชมลองคิดจินตนาการดูถ้าเกิดว่าเราคุณผู้ชมด้วยนะ
อืม
ไปใช้ชีวิตอยู่บนดอยสักวันหนึ่ง
ค่ะ อืม
คุณจะทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ลองตาม TikToker สาวคนนี้ไปเขาบอกว่า1วันบนดอยเนี่ยนะบอกเลยทำอะไรได้หลายอย่างอยู่นะครับ เพลิดเพลินเจริญใจด้วย
อืม
ที่บ้านบนดอยนี่ฮะ TikToker ที่ชื่อว่า Peach_ สุพิชยาหรือคุณลูกพีชพาเราไปดูซิว่าวิถีชีวิต1วันที่บ้านบนดอยที่หมู่บ้านหนองเขียวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเขาทำอะไรกันนั่นทำอะไรก่อนนะ
ฝัดข้าวเหรอ
ฝัดข้าว
ใช่ไหมอา
ร่อนไปร่อนไปแบบนี้ นี่ฮะเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเลยครับตำข้าวนะฮะทำข้าวเบอะหรือเรียกว่า
ค่ะ อืม
ตะพอเพาะ
แต่พอเพาะเหรอ
เป็นอาหารพื้นบ้านของชาวกะเหรี่ยงขาว
ค่ะ อืม
คือไอ้ข้าวเบอร์เนี่ยนะมีตำนานเล่าขานจากผู้เฒ่าผู้แก่
ค่ะ
เป็นเมนูประจำครอบครัวสมัยก่อนเอาพูดง่ายๆสมัยก่อนครอบครัวที่เขาอยู่บนดอยเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
เขายากจน
อืม
มีพี่น้องลูกหลานอยู่กันหลายคนด้วยไง
อืม ค่ะ
ก็เลยนำข้าวมาต้มใส่แตงดอยแล้วใส่หมูตามใจชอบทำให้ข้าวมันอืดๆคล้ายกับข้าวต้มจะได้มีจำนวนเยอะๆด้วยจะได้ทานกันหลายๆคน
อ๋อ ค่ะ
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเมนูที่คู่กันกับข้าวเบอร์นั่นแหละก็คือทำน้ำพริกมะน้อยป่าหรือบวบขมเอาให้มันเข้ากันได้ทานคู่กันแบบนี้
อืม ค่ะ โอ้ดีเนาะ
เขาบอกว่าอย่างนี้แล้วกัน บนดอยนะอากาศมันหนาวใช่ไหม
ใช่
อีกหนึ่งสิ่งมันต้องมีน้ำชาร้อนๆ
เอาจิบชาร้อนๆให้ความอบอุ่นกับร่างกาย
เด็ๆส่วนอันนี้น่าจะเป็นบวบขมป่ะแล้วก็มาตรงมาตามอะไรอย่างนี้นะเหมือนว่าไอ้ทานคู่กันอ่ะ
คลายหนาวเนาะ อ๋อ ค่ะ น้ำพริกมะน้อยป่าอย่างเงี้ยเหรอ
นั่นแหละทานคู่กันกับข้าวเบอร์อ่ะคุณผู้ชมดูวิธีก็เนี่ยแม่อารมณ์เหมือนข้าวต้มยามเช้าอ่ะ
ชื่อเขาเหรอ อืมค่ะ เออเหมือนข้าวต้มแล้วก็ทานกับ
แล้วนี่ก็มีชาด้วย นี่เป็นมื้อเช้าที่ผมว่า
ที่ดูดีมากเลยอะ
จริง
เนาะ
มันแสนพิเศษนะ
ฟิน แล้วพออากาศมันเย็นๆแล้วกินแบบข้าวอุ่นๆชาอุ่นๆโอ้อุ๊ยดีอะ
คุณดูเอาแล้วกัน ใช่ไหม1วันบนดอย
เอออยากลองไปใช้ชีวิตแบบนี้บ้างจัง
<laughs> ลองไปกันได้นะครับที่นี่คือหมู่บ้านหนองเขียวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ
อืม
เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ของพี่น้องเผ่ากะเหรี่ยงขาวนะครับใครอยากไปสัมผัสวิถีชีวิตบนดอยก็สามารถไปเยี่ยมชมไปชิมอาหารพื้นถิ่นและพักผ่อนได้
ดีอะ ค่ะ อืม ค่ะ
แบบนี้ครับจริงๆเขาคงเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นโฮมสเตย์
น่าจะเป็นแบบโฮมสเตย์ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นไปตามต่อเรื่องของรายละเอียดได้ลองถามเธอได้นะ
ค่ะ อืม
กับ TikTok ที่ชื่อว่า peach_ สุพิชยาหรือคุณลูกพีชใน
ค่ะ
TikTok
อา
ไปกด follow เอาไว้ก่อนกดหัวใจให้เธอและถ้ามีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์ถามเลย
ไปตามได้ ใช่เนาะน่าสนใจอะ
นี่
เออดีนะคุณพอช่วงวันหยุดเรามีโอกาสได้ไปแบบใช้ชีวิตบนดอย1วันเนาะก็จะได้แบบว่าไปสัมผัสวิถีธรรมชาติแบบใกล้ชิดก็เรียนรู้วิถีถิ่นวิถีเขาแล้วก็เรียนรู้ภูมิปัญญาของเขาด้วยน่าสนใจมากๆเลยอะแต่ว่าก่อนจะไปเที่ยวเราต้อง
ครับ ครับ